เอาละครับทุกคนอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับวันนี้จะมาพูดถึงของเรื่องวันเด็กนะครับ ซึ่งวันเด็กเนี่ยมันเป็นวันที่เป็นเทศกาลเทศกาลหนึ่งเนาะเป็นเทศกาลที่เขาจะเฉลิมฉลองกันของเด็กๆกันทั้งหลายนะครับแบบเนาะจับของขวัญแล้วก็ อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งแต่วันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงเรื่องวันเด็กของผมที่สุดแสนจะรันทดของผมอีก วันหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในวันวันนั้นนะครับ ผมเนี่ยได้ทำการห่อของขวัญเองเป็นครั้งแรกนะห่อของขวัญเองเป็นครั้งแรกตอนเด็กตอนนั้นจำ ไม่ได้ว่าปอะไรป.3หรือเปล่าป.3หรือป.2เนี่ยที่ผมจำไม่ได้เนาะ ผมว่าป.2ผมว่าป.2เริ่มจำได้แล้ว ซึ่งนั้นป.2เนี่ย ผมเนี่ยทำการว่าผมอาศัยอยู่กับยายแล้วผมก็แบบเอ้ยยายผมแบบขอห่อของขวัญเองครั้งแรกนะยายผมว่าได้เลย แล้วการห่อของขวัญครั้งนั้นน่ะ มันแบบผิดพลาดแบบโอ้โหผิดพลาดสัสๆเลยคือผมอ่ะ อยากห่อเป็นครั้งแรกเนาะผมก็ตั้งใจแบบห่อสัสๆเลย ห่อแบบ ตั้งใจห่อมากเลยตอนนั้นน่ะคือผมทำด้วยใจตอนนั้นน่ะ คือแต่ตอนด้วยความเป็นเด็กเนาะด้วยความเป็นเด็กมันไม่รู้เรื่องเนาะ ผมก็โดนแบบ เอาแบบของขวัญตอนนั้นก็มันจะมีแบบบางคนจะใส่พวกน้ำโค้กอะไรพวกนี้แต่ตอนนั้นก็แบบ แล้วแต่เขาจะใส่ลงไปเนาะผมก็ตอนผมก็ใส่เป็นไม้บรรทัดนะครับลงไปครับไม้บรรทัดเก่าๆแบบ ผมแบบ คือผมแบบเสียใจมากเลยตอนนั้นผมคิดได้ไงใส่ไม้บรรทัดเก่าๆลงไปเนาะ คือทำคือเด็กเนี่ยแล้วก็ ผมก็ใส่เป็นกระดานงูอ่ะที่ว่าทำเองครับแบบตีตารางนั้นทำเองใส่ลงไปนะครับแล้วก็ ผมก็ไปซื้อเป็น ดินสอนะครับดินสอปากกาตอนนั้นซื้อดินสอปากกาเนี่ย ดินสอปากกานั่นน่ะซื้อมา อย่างละ10 บาทนะ2แท่งเนาะอย่างละ2แท่งเนาะผมก็ใส่ไปเนาะ2อันเป็นสีเนาะ ปากกาดินสอ แล้วก็จะมีสมุดเนาะใส่ลงไปอันนี้คือของหวานที่ผมใส่ตอนนั้นนะผมจำได้นะแล้วก็ห่ออย่างดีนะห่อด้วยลังที่เป็นแบบลังแบบอะไรลังเหล้าอ่ะลังลีโออ่ะผมจำได้เลยนะ คือใส่แล้วก็ห่อไปนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ย ผมก็เอาปลาของขวัญเนี่ยไปจับฉลากนะครับวันเด็กเนี่ยเขาต้องจับฉลากเนาะเอาของขวัญที่เราห่อไปจับฉลากกันนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยมันก็แบบสนุกสนานวันเด็กกันนะแบบนี้ห้าสุขสันต์กันนะครับสนุกสนานกันแหละ แล้ววันนั้นเนี่ย เป็นวันที่เขาจับฉลากใช่ไหมแล้วมันมีน้องญาติน้องผมน่ะคือเขาจับได้ของผมเว้ยของผมอ่ะเป็นกล่องของผมแบบจับไปเว้ย แล้วผมก็จับได้ของใครต้นนั้นเป็นขนมอะไรผมก็แบบไม่ซีลงซีเรียสนะว่าเป็นของขวัญวันเด็กเนาะ ด้วยความเป็นเด็กเขาก็ไม่เข้าใจเลยเนาะ แล้ว วันต่อมานะครับเห็นว่า ของขวัญที่ผมจับไปวันต่อมานะ รู้สึกว่า ยายของหลาน ญาติผมนะเขาไม่พอใจว่าของขวัญทำไมเป็นแบบนี้อะไรเนี่ย ซึ่งแบบที่แบบว่าโอ้เหี้ยบ้าหรอกกูนั้นนะ เป็นของขวัญที่เหี้ยมากตอนนั้นคือเขาว่าเขาไม่พอใจเขาก็เลยแบบ เอามาไปบอกครูประจำชั้นนะครับครูประจำชั้นผมว่าให้ไปประกาศหน่อยว่าใครห่อว่าแล้วก็ไปบอกกันคือเงี้ย ไปบอกแบบ ครูนะครับให้ครูไป ประกาศบอกหน่อยแกก็แบบไม่พอใจนะครับแบบไม่พอใจมากๆเลยนะ แบบยายคนนั้นไม่พอใจมากๆนะแกก็แบบ ยังไงบอกครูว่าให้ประกาศหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับครูก็ไปประกาศบอกว่า ไออาร์ตเนี่ยมันเป็นของขวัญอะไรพวกนี้นะครับแบบเขาประกาศแบบบอกกันหมดแล้วตอนนั้นผมเป็นเด็กเด็กไม่รู้ภาษา ประมาณป.2 อ่ะนึกดูป.2 อ่ะ แล้วแบบนึกสภาพนะคนแบบทั้ง คนทั้งโรงเรียนอ่ะโรงเรียนที่ผมอยู่ตอนนั้นอ่ะที่ผมเป็นผมทำให้ผมเกลียดโรงเรียนนั้นเหี้ยๆเข้าไปอีกอ่ะ เข้าใจไหม โรงเรียนที่ผมอยู่ผมไม่บอกนะครับเดี๋ยวแบบไอ้เหี้ยเสื่อมเสียโรงเรียนเขาอีกไอ้สัส เขาก็ครูคนนั้นผมก็เกลียดแกเข้าไปเข้าไส้อีกอ่ะเข้าใจไหม แกก็ บอกว่าไอ้อาร์ตทำอย่างงู้นอย่างนี้นะของขวัญใส่งี้ได้ไงแล้วเนี่ย นะครับ ตอนนั้นผมก็เอาของแกก็เอาของขวัญที่ผมห่อแหละเอามาให้ผมคืนนะครับ แล้วผมก็ไปดูว่ามันมีอะไรหายไปบ้างนะครับ ก็มันก็ สิ่งที่จะมีหายไปนะครับก็จะเป็นแบบ พวก ปากกาดินสอที่แบบอันใหม่ๆเนาะเขาก็ถอดเอาเก็บไว้นะครับส่วนที่เหลือเขาก็ไม่เอานะครับ เขาก็แบบยังไงเขาก็เอาให้ผมคืนเนาะ แล้วก็ปัจจุบันนั้นก็วันเด็กอะ นึกสภาพนะผมอยู่ป.2 อะทุกปีผมจะโดนพูดถึงเรื่องวันเด็กอะมันเป็นวันที่ แย่สำหรับผมอะผมป.2 อะนึกดูแบบจิตใจเด็กจะขนาดไหนอะ คือประกาศชื่อผมคนทั้งโรงเรียนเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงตอนนั้นนะบอกเลยอะว่าผมห่อไอ้นู่นไอ้นี่ป.2 นึกสภาพนะโดนพูดแบบนั้นทั้งปีอะจนถึงประมาณ จนจบอะจนจบนึกสภาพจนจบอะป.6 อะ นั้นตอนเด็กผมรู้สึกแย่มากเลยตอนนั้นนะ ตอนเด็กผมรู้สึกแย่มากเลย กับเหตุการณ์ที่เจอนะคือผมรู้สึกเสียความรู้สึกมากนะเพราะว่าผมอ่ะ คือผมไม่ตั้งใจแบบว่าจะห่อของทุเรศนะแต่มันแบบด้วยความเป็นเด็กเนาะไอ้คืออยากห่อของขวัญเองอ่ะ นะครับผมห่อครั้งแรกอ่ะครั้งแรกก็คือเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็ตราบาปชีวิตอ่ะ แล้วเขาก็จะพูดเรื่อง เพิ่งสภาพนะ นึกสภาพนะเขาจะพูดเรื่องถึง ไอการห่อของขวัญผมอ่ะ ทุกปีทุกปีบอกให้น้องๆให้แบบ เด็กๆฟังอ่ะรถน้องๆหลานๆผมอ่ะพูดทุกครั้งทุกครั้งพูดทุกครั้งเลยนะ ที่ว่าเนี่ยอย่าห่อของขวัญแบบไปอาร์ตนะอย่าห่อของขวัญแบบไปอาร์ตนะแบบเนี้ยทุกปีอ่ะคุณนึกดูสภาพแบบตอนเด็กอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยข้อเสียความรู้สึกอ่ะจริงๆแล้วผมก็ทำให้ผมเนี่ยเกลียดยายคนนั้นเข้าไส้นะครับยายคนที่เป็นญาติผมอ่ะซึ่งบางครั้งแกเนี่ย บางครั้งบางคราวเนี่ย แกบ้านผมอะผมก็ไม่อยากจะคุยกับแกนะ มันก็จะคุยอะเออนึกสภาพนะ วันเกิดอะวันเกิดผมผมอยากให้แกมาเลยนะ ผมโคตรเกลียดเลยจริงโคตรเกลียดเข้าไส้นะครับ แกจะแบบพูดอะไรเยอะแยะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับแกนะครับ เอาตรงยาคนเนี้ยผมเกลียดมากๆนะเออ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ วันเด็กผมก็เป็นวันที่วันเด็กนั้นแบบตราบาปชีวิตกูมากเลยเฮ้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ผมหันมาพูดเนาะจนถึงผมตอนเนี้ยผมอายุ17นะผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ตลกดีนะแบบกูห่ออะไรของกูไปนะเออ คือฮาดีนะแบบกูทำอะไรกูไปเนี่ยไอ้สัส เออ บ๊ายบายครับ